การเกิดฝ่ายกาย เราเกิดได้เพียงครั้งเดียว และหลายคนก็ฉลองวันเกิดเมื่อครบปี การเกิดฝ่ายจิตด้วยพระจิตเจ้าก็เกิดครั้งเดียว แต่เราสามารถฉลองการประทับอยู่ของพระองค์ได้ทุกวัน พระจิตเจ้าทำงานในตัวเรา เมื่อเราอ่อนแอ พระองค์มาเสริมพลังให้เราเข้มแข็ง พระองค์เป็นเหมือนลม ไม่มีอุปสรรคอันใดขวางพระองค์ได้ ถ้าเราต้องการฟังเสียงของพระองค์ เราต้องสำนึกว่าพระองค์อยู่กับเรา พระองค์จะนำเราไปในที่พระองค์ต้องการ การเป็นเพื่อนร่วมงานของพระองค์ คือเครื่องประกันความรอดของเรา ข้าแต่พระจิตเจ้าโปรดเนรมิตแผ่นดินขึ้นใหม่ให้เราทุกวัน